สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว น้องๆนักมวยขอ ถ้าไม่เอามาคืน อาจมีแขวนนวมไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้ศิลปะมวยไทยโรงเรียนบ้านโนนม่วงค่ะ มีโจรมาขโมยนวมน้องๆ น้องนักมวยก็เลยวอน ขอให้มาคืนแบบพิเศษ
ช่วยเอากลับคืนมาให้ผมหน่อยนะครับให้พวกผมซ้อมต่อมีกำลังใจสู้ๆนะครับ ผมจะถวายไก่นะครับ ผมจะถวายไก่นะครับ
สะเก็ดข่าวต่อมาพาไปรดน้ำดำหัว งานนี้นะคะพลาดไม่ได้ที่จะรดน้ำคณะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีรุ่นใหญ่ก็ไม่พลาดที่จะรดน้ำนายกอิง ว่าแต่ใครจะเป็นคนให้พรคะสะเก็ดข่าวส่งท้ายในกิจกรรมบริจาคโลหิต แม่บ้านทหารบกจังหวัดลพบุรีเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำเมนูกะเพราอกไก่แบบสุดฝีมืออะผัดไก่แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล ใส่เยอะนี่หลายคนก็ห่วงหวานค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวหวานเพราะมีเพื่อนทัก นั่นไม่ใช่น้ำตาลผงชูรสค่ะ
ไอ้อันนู้นน้ำตาลหรืออะไร อันนี้ผงชูรสค่ะ เอาตายแล้ว
Okay. Okay. Yeah.
คุณพี่คะ คุณพี่คะกะเพรากระทะนี้น่าจะนัวแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ